บอกได้สามคำ ก็แล้วแต่
เอา
อ้าวยาวพี่น้องยาวเข้าบาดเด เลือดศิลปินถือไม่เลยบ่ค่อยอยากว่างนะครับลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในจังหวัดอีหลีก็คือสิบแปด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพูดแหละสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับเอ่อเมื่อนี้คือเก่าคือเดิมบ่ได้ไปไส
แล้วแม่นว่างาน
นะครับยังยังอยู่
มันนี่ฮอด
เอ่อ บ้านอยู่คือเก่าพร้อมไปไสบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไปไปไสบ่ได้ก็เลยต้อง ต้องอ่า ส่งความคิดฮอดคิดถึงหาพี่น้องนะครับด้วยการถ่ายอ่าทำกิจวัตรประจำวันอยู่บ้านนะครับมื้อนี้ พอดีนายสร้างมากครับผมนายช่าง นายช่างใหญ่นะครับเพิ่นมาวัดนะครับพี่น้องกำลังวัดของเอ่อวัดวัดสถานที่สิเฮ็ด อ่าห้องห้องห้องส่งห้องอัดนะครับเนาะบันทึกพ่อพ่อพ่อสิได้อ่าอัดเพลงไปให้พี่น้องนะครับ cover ไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนั่นก็คืออ่า ลุงผู้ใหญ่ครับผมนะครับจ้างนายสร้างระดับผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านบ้านบ้านเฮาครับผมบ้านไม้น้องจานนะครับนี่แหละเขตกุดลังนะครับผมโอ้เอาลุงลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าโอ้ใส่สุดกันธรรมดาผู้ใหญ่บ้านหรือไม่รอดเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน โอ้
โอ้ยบ่จักว่าสิออกอากาศ
นี่เอาเอาไอ้มันเป็นยังไงมันเป็นแต่เอาไปบ่
จะได้ตัดน้ำมันนี่ออก
เอาตัดตัวครับ
เพราะว่ามันคัด
บ่ตัดกับโป้ไว้ก็ได้ นะครับ พี่น้องครับผมเอ่อเดี๋ยวช่วงช่วงเฮ็ดแล้วก็สิอ่าสิไทยให้พี่น้องมื้ออีกทีนึงนะครับคงคงสิบ่นานเกินรอบประมาณจักอ่าฮอดปีหน้าบ่ครับพี่น้องน้อยๆครับนี่
ฮอดก็ก็สงกรานต์อยู่
<laughs> เจ้า ผู้ใหญ่บ้านด้วยครับพี่น้อง เออนี่เป็นกรณีกับลูกบ้านครับที่กิ่งเล่ากะอ่าบ่มันธรรมดาผมผมโทรน้ำเอิญ พอดีเราโทรมาผมก็เลยผมผมยกหูพอดีผมกำลังรับหูแล้วห้ยพอดีไปโทรหาอยู่เราเลยว่าเอาสิข่อยบ้านหูเจ้าโทรมา ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่มันผู้ใหญ่ พี่น้องไม่อยากทราบ มึงลักษณะเขา อ่าพ่อผู้ใหญ่สมภารนะครับนามสกุลยังก่อนลุงใหญ่
ของแคล้ว
โอ้สม สมภาร พ่อแพ้ว เอาเอามาเนี่ยวัดวัดมันหนึ่งมากนะครับกว้างยังก่อน
อ่ะไปนี่ห้าเมตร
โอ้กว้างห้าเมตร ไม่มันเงาขนาดที่ นี่ละมานี่
เออตัดตัว
อ่ะ
คน ไปอีก
ฮะ
พอมันคัดตัวเออ
เอา
ไม่ได้ตัดอันนั้นดอกสองงา
โอ้ตัดตัดตัดงานนี่พี่เออได้ได้ได้ อันนี้ได้เนาะ ไม่มันเมียนว่าผมกะว่าใช่นี่นะ
เอ้าทางงานไปมันต้องต้องย้ำอีกเพราะว่าคัดตัว อันว่าไปโค้งมันจะบอก สามเมตร
อ่าต้องต้องพี่มันว่า โอ้ยเอา
ประมาณนี้
เดี๋ยวบ้านนี่มันคนยางได้แล้วเนาะ อืมเอาโอเค นะครับ ลงทุนบ่หลายพี่น้องแต่ว่าเราว่าไปจ้างรถแมคโครมามาขุดโตครับเบิดหลายก็กัน แม่นเจ้าเป็นจ้างหรือเป็นหยัง
จ้างถือกถือก
เอ้ยจะมาถึงต่อตั้งสามแสนมันไหม นะครับ เอาเอาเอา ครับพี่น้องเดี๋ยวอันนี้คือเป็นเบื้องต้นแรกๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบื้องเบื้องงัวไปเบื้องสถานที่เบื้องบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอ่อจังใดก็คือว่าส่งกำลังใจให้ทุกทุกท่านครับผมสู้ๆพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบื้องบรรยากาศครับ
ไปเพื่อครับ
ครับพี่น้องครับผมไปนะครับคุยกับอ่าสร้างเพิ่นแล้วครับพอผู้พอผู้ใหญ่บ้าน บนพอผู้ใหญ่บ้านพอผู้ใหญ่บ้าน เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอายางพาพี่น้องเบิ่งเอ่อเอ่อ ลงไปเบิ่งงัวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ มีมี หลายหลาย หลายๆอย่างที่ที่อยู่บ้านก็หาแนวเฮ็ดนะครับบางมื้อสิเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องขออนุญาตก่อนเนาะพี่น้องบ่มีไผมีแต่ผมกับตากล้อง นะครับ เอานะครับพี่น้องมามาเบิ่งครับผมอันนี้เป็นเป็นคอกงัวด้านบน พี่น้อง คอกงัว คอกงัวเอ่อด้านด้านด้านบนมันสิมีเอ่อ บ่ทันได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับพูดไปเบิ่งข้างล่างพุ่นพี่น้องอยู่ไกลๆครับมามานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงในระยะของโควิดนะครับพี่น้องก็ ให้ระมัดระวังอ่ากันจักน้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า หนักครับพี่น้องครับมื้อละ ผู้เสียชีวิตกับมื้อละหลาย ผู้ติดก็เป็นหลักหลักหมื่นขึ้นนะพี่น้องผมถือว่า ประเทศไทยเฮาก็ถือ อยู่ในช่วงวิกฤตนะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่ อยู่ไปกรุงเทพกรุงไทยไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองกลับมาก็สิได้ ได้มาอยู่บ้านเจ้าของได้มาอยู่น้ำครอบครัวน้ำพ่อน้ำแม่น้ำลูกน้ำเมียน้ำลูกน้ำผัวนะครับเนาะนะครับโอ้นะครับคู่ใจ <laughs> นะครับชีวิตฉันมีแต่มาพาไป ซิโดครับ ไอโดนะครับ <laughs> หรือว่าโดโด โดโดโด ทักทายหน่อยโดโดครับนุ่มโดครับ ก็ เอ่อ เป็นสิขึ้นไปน้ำเด็กๆกันแลนน้ำครับผมพี่น้องบ่หมาผมดิหมาผู้อื่น <laughs> แต่ว่าเอ่อช่วงหนึ่งเพิ่นป่วยสิแม่นพี่น้องเอ่อหรือว่ามันผู้ใดเบียร์มันบุเอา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 แนวเบียร์นะครับเอายาเบียร์โอ้ก็เป็นเอ่อยุคซุมื้อนี่คือ เขาก็ก็รู้ว่าผู้ใดเบียร์ผมกลับมาจากไปล่ำผมเห็นเห็นน้ำลายฟูมปากผมก็เลย เอาเอออันนี้เป็นจุดดีอย่างหนึ่งคอลลาฟิวนะครับคอลลาฟิว อัดใส่ปากเลยครับจับปากอัดใส่แต่พันมือนั้นมาดีขึ้นว่าไปวัดมหาเจ้าของครับเดี๋ยวนี้มาอยู่ตรงผมนะครับขนาดหมายังมีความซื่อสัตย์นะครับ เอานะครับพี่น้องอันนี้ก็ครับก็จะเป็นวัดหนึ่งวัดลงมาก็เป็นที่ทางของ ของของเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้องของสิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นก็มาซื้อไว้ นะครับจับอ่าเพราะมันจับจองในพี่น้องมาซื้อไว้เพื่อสิเอ่อเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานที่โรงน้ำสิงกะ ส่วนมากก็สิตลอดเอ่อ เขาเอิ้นว่าตลอดเกษียณนะครับพี่น้องเนาะนะครับอันนี้เป็นบ้านจัดสรร นะครับบ้านจัดสรรที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดขายนะพี่น้องเนาะนะครับหลังงามพี่น้องเอ่อหลังหลังกะ กะกะบ่บ่บ่แพงนะพี่น้องเอาเอากันหาสนใจก็จะมาเบิ่งนะครับเอาไปเบิ่งอ่า งัวกันแล้วกัน ย่างกันหลายหลายหลายเติบอยู่ นะครับ อันนี้ก็ ว่าหันหลังใหญ่ใหญ่ขึ้นอันนี้น้อยลง เอ่อ ราคาบ่น่าจะถึงบ่ถึงล้านนะครับผมพี่น้องหกเจ็ดแสนนะครับเอ่อเห็นว่าเขาซื้อนี่ครับเขาเจ้ากำลังเฮ็ดลงมาเอ่อที่จริงแล้ว ที่ที่เรานี่สิอยู่ในครับผมพี่น้องแต่ว่า มันมันดีหม้องนึงมันอยู่ใกล้โรงน้ำสิงนะครับนี่นี่เป็นโรงน้ำสิงนะครับเบทาโกก็อยู่ข้างๆกันอ่าซีพีก็อยู่อีกอีกใกล้ๆกันนะครับติดกันบ่เกินอ่ากิโลนะครับพี่น้องนะครับอ้าวพูนไปเบิ่งลูกสาวครับผมลูกสาวผมนะครับอันนี้เป็นเป็นคอกงัวด้านใต้นะครับเป็นฟาร์มด้านใต้เพื่อล่ะนะครับเพิ่นเห็น เห็นเจ้าของมานะครับ นี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งครับ เอ่อ ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นคอกด้านล่างนะครับเอ่อกับกิจวัตรประจำวันซุมื้อก็ มันบ่ได้เห็นหยังเนาะพี่น้องเนาะในช่วงโควิดจังซี่ก็ ก็เบิ่งงัวแหน่ออกจากเลี้ยงงัวไปแล้วก็ก็เลาะๆแหละๆอยู่เลาะนี่แหละพี่น้องเนาะนะครับแต่งเพลงนะครับเออเว้าเรื่องเพลงแล้วฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมเอ่อ กำลังเฮ็ดเพลงของน้องมายุรีอยู่นะครับเนาะอ่าให้ถามแหน่สิให้น้องตอนไหนนะครับคงสิบ่โดนนะครับประมาณอ่า ต้นเดือนหน้านะครับก็คงสิได้ออกสู่สายหูสายตาพี่น้องอ้าวมาเบิ่งสาวสวยประจำ อ่าคอกพี่น้อง อันนี้ ชื่อว่าน้องถุงเงินนะครับน้องถุงเงินเป็นงัวที่เฟียมเฟียมใหญ่ นะครับเฟียมใหญ่ตะย่านเบิ่งเขาเพิ่นกับตะย่านล่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นงัวที่ อ่า เขาเอิ้นว่างัวที่เชื่องนะครับอ่าหัวใจคว่ำนะครับ แต่ว่าพี่น้องผู้ที่เขามากก็จะเป็นมันเป็นตะย่านล่ะเพราะว่ามันเขาเหี่ยวนะครับเนาะเขาเหี่ยวตัวใหญ่นะครับแต่ที่จริงแล้วเพิ่นเป็นงัวที่เชื่องนะครับสถานะท้อง ห้าเดือนกว่า นะครับ ห้าเดือนกว่าครับอันนี้เป็นลูกผสมเนี่ยพี่น้องเบิ่งขนาดลูกผสมครับหนอกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับมันเป็นความผูกพันนะครับอันนี้น้องถุงเงินนะครับ สวยครับว่าเป็นงัวตัวผู้ได้งัวตัวแม่นะครับนี่ตัวเมียนะลูกนะไปไปไปเดี๋ยวไปลูกไป ไป ครับ น้องถุงเงิน นะครับท้อง เอ่อหาเดือนกว่าครับไปเบิ้งทั้งฝุ่นครับผมพี่น้องอันนี้ก็มีหลายหลายหลายโตนะครับถือว่าพาพี่น้องเอ่อ ไปเบิ้ง การเป็นอยู่กิจวัตรประจำบ้านซุมือ เนาะครับเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะช่วงโควิดผมก็บ่อยากออกไปไสเอ่อทั้ง เอ่อ ออกไปย่านชุมชนก็อันตรายซึ่งเจ้าของเนี่ยซึ่งเอ่อ พี่น้อง ผู้ผู้ที่สิไปหาอันนี้น้องธิดานะครับน้องธิดาเป็นงัวสาว สิบสี่เดือนสิบห้าเดือนเข้ามา ใกล้ผสมแล้วครับ เชื่องครับ ธิดาอันนี้แม่เพิ่น นั่งนั่งป้าครับ สิจอยเนี่ยพอเพิ่น มีลูกอันนี้เพิ่นเนี่ยอิจฉาครับจอมอิจฉา นะครับ สีอิจฉาครับผม นะครับกำลังมาอันนี้สีคอดอยู่บ่กี่มือนะครับอันนี้สีขาวๆนี่คือน้องข้าวสาร นะครับ น้องข้าวสาร ข้าวสารโชว์ตัว โชว์ตัวดูเรื่อยๆ ไปลูกไป นี่น้องข้าวสาร นะครับ เนี่ย นะครับข้าวสารเป็นเลือดร้อยนะครับใกล้สีคลอดแล้ว พี่น้อง อ่าเชื่องเชื่องครับผมเป็น นุ่มไข่แหละครับกำหนดคลอดเดือนนี้แหละครับประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับนี่สีคลอดแล้วนะครับลูกเพิ่นดิ้นแหละครับนี่ลูกดิ้นติ๊ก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 แหละเห็นไหมอันนี้น้องข้าวสารนะครับเป็นสาวเลือดร้อยนะครับงัวเลือดร้อยกับกับผู้เลี้ยงงัวสิหูจักว่าอ่าเป็นอย่างที่เอิ้นเลือดร้อยลูกผสมการเลือดร้อยก็เป็นงัวที่อ่าผ่านจาก อ่า กรมปศุสัตว์หรือว่าเขาเจ้า อ่า พัฒนาสายพันธุ์มานะครับจนจนเป็นเลือดร้อยมีเลือดน้อยเลือดร้อยสายสายนอกเลือดร้อยสายกลมสายกลมสายในประเทศเฮานี่นะครับแต่ว่าความงามกับว่าบ่ต่างกันอันนี้เป็นรุ่นพ่อปานกลางเบิ่งพี่น้องเบิ่งนมเพิ่น นะครับนมใหญ่แล้วก็คงสิบ่เกิน สองสาม มื้อนี่แหละนะครับเนาะมากินน้องได้พี่น้องเนาะ นะครับเอ่อยืนอยู่พุ่นอันนั้นก็เลือดร้อยครับผมพี่น้องครับหน้าแดงๆน้องกำไล แล้วก็น้องเพชรพลอยนะครับเอ่ออันนี้เป็นงัวอยู่นี่ท้องสุดตัวนะครับน้องกำไลทองสถานะทองอ่าผ่านสองรอบเอ่อเอ่อเพชรพลอยนี่สามเดือนนะครับอ่าสองเดือนกว่าสามเดือนไอ้ นางฟ้านี่ ตัวนางฟ้านี่เพิ่ง เพิ่งอันนั้นนะครับเพิ่งเพิ่งที่ อ่าผสมนะครับกำลังสิผ่านรอบนี่เป็นนางฟ้านะครับ ผสมกำลังผ่านรอบนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็น เป็นงัวที่อยู่อยู่นี่ในในช่วงนี้ตามปกติก็ก็สิขาย อ่าออกแน่ซื้อเขามาแน่นะครับแต่ช่วงนี้ขายบ่ได้นะครับก็เลยอ่า ต้องต้องได้เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับหลายตัวครับงัวอยู่นี่ก็ถือว่ามีมีมีหลายตัวที่ ที่อ่า นำเสนอพี่น้อง ชาวงัวหรือว่าพี่น้อง แฟนคลับที่เบิ่งอยู่นี่เนาะปัจจุบันเอางัวมาเบิ่งในหยังเพราะว่าส่วนมากอ่าแฟนคลับ อยู่ช่องเฮาก็สิเป็นเป็นเรื่องราวของงัวเป็นส่วนหลายนะครับสนอกสนใจ ตัวไหนนะครับพี่น้องถามได้นะครับนี่น้องกำไรนะครับ กำไรนะครับ อันนี้เลือดร้อยนะครับท้อง นะครับท้อง เอ่อ ได้ ผ่านสองรอบแล้วครับผมประมาณเดือนสองเดือนแล้วอันนี้น้องเพชรพลอยนะครับ สนใจตัวไหนบอกได้นะพี่น้องนี่เพชรพลอยเพชรพลอยสิตื่นๆในจะหน่อยตัวนี้ท้องสองเดือนกว่า สี่สามเดือนแล้วครับ นะครับพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องไปฟังเพลงกันนะครับเนาะให้ช่วง หลังจากนี้นอกจากว่าโควิดสิซาจังจังคอยมาว่ากันคันโควิดบ่ทันซาก็สิพี่น้องฟังเพลงแน่ ตอนต้นฟังล่ำแน่ตอนต้นตอนตอนจบก็สิมีเพลง มีล่ำให้พี่น้องนะครับเนาะเพื่อผ่อนคลาย เพื่อให้พี่น้อง ได้ รับ ความสุขไปนำนะครับพร้อมด้วยไปเบิ่งวิถีชีวิตการเดินทางนะครับของของ ศิลปินทั่วๆไปนะครับพี่น้องเนาะไปไปฟังกันครับ
ครับผมกับสวัสดีพี่น้องนะครับขออนุญาตทดสอบเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับก่อนที่ไปเหตุการณ์เหตุงาน
หนุ่มแม่นครับผมพี่น้องเอามือนี่ฟังหนุ่มแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาเอาเพลงฝากส่งไปให้สำหรับพี่สำหรับน้องเนาะเอาหนุ่มแม่นเอาเจ้าบ่ถอดในที่แม่นอะถอดได้เด้อนั่น
ครับ ทอดได้ครับ
<laughs> เอาก่อนจะเพียงกันหนุ่มแม่นว่าส่งความสุขไปให้สำหรับพี่น้องครับ เพลงหยังก่อน
กะแล้วแต่ พอได้ซ้ำครับ หมอลำโบราณยานคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทางบอกทางเจ้าดอก ว่าอาสนาเต้าค่อยคือค่อยคานอ่านกะตายบ่ออก ไอ้คนกระจอกบอกได้สามคำ ก็แล้วแต่
เอา
อ้าวยาวพี่น้องยาวเข้าบาดเด
คือ
เลือดศิลปินถือไม่เลยบ่ค่อยอยากว่างนะครับลูกพอนี่ <laughs> โอเอนอนอายนอนอายตายตายแท้หัวใจเป็นแผลยืนเสางองวงไปท่องผู้ไม่เยยบ่เคยเบาสังลาไปก่อนหน้าหอดบ่อ่านจักคำจังใจดำดังสีอีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปของน้ำตาน้องเสียน้องพอจนลืมคนตำแต่น้ำตาย่อยนังแนมเจ้ายิ้มย้ำอายเป็นผู้นอนสมเจ็บระบบทางในละหิดไปใจโทอ เจ้าบ่งอไอยังแค่แค่น้องคือก็เอาน้องมีเขาไอยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจบ่สู้กับไผและแข่งไปยานคือก็แล้วแต่ไอตายยินเธอเลยมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอา ไอ
เอา ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
ทำใจได้จะปวดปานไหนกระทนได้คือเก่าทำใจได้จะปวดปานไหนกระทนได้คือเก่าใจมันมักแต่เจ้าละเหงาห่วงบ่ตายความผิดหวังบ่บังก็มักอายออกจากหัวใจบ่เอาไผมาแทนที่เธอเดินออก
มาลองเพลงมาลองเพลง นุ่มแม่นนุ่มแม่น จะจะไปไกลเลยตากล้อง
ได้แต่มองมองนอกกับเขาเศร้าใจอีหลี
มัน มันอยู่ไกลนี่น่ะ
ด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวัง ใหญ่จังพ่อกินอย่างไรน้อให้มันอกอังก็ที่ไอ้หักอยู่สุขสมหวังไอ้น้ำตาพังก็แล้วแต่
ครับครับครับ กำลังจะไปเห็นงานพี่น้องเจ้าจะไปไทยไกลเลย มันไกลโพดครับ
เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเศร้าคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเศร้าคำเอาเสียงล่ำกันกันละแท่นนำล่องคอย่ำคิดพ่อก็เป็นอังอมาจากอะไรแต่เธอเด้อครับอย่าจำมันไว้เอมเกิดแล้วแต่ใจ ของนางเด้อ ของนางเด้อ
โอ้ สุดยอดพี่น้อง ก่อนหนุ่มแม่นสิเป็นงานนะครับส่งผลงานเพลงนี้ให้สำหรับพี่สำหรับน้องทุกคู่ทุกคนตากล้องมือไม่หนุ่มอ้วนเฮานะครับบางลาไทยเอาแต่ส่วนส่วนนี้ก็ได้พ่อต่อขาดอก สู้ๆอาจจะจังหน่อยพี่น้องครับผมหนุ่มแมนแสนชัยนะครับฝากไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเสี่ยวลูกศิษย์ลูกหามาลองเพลงสู่ฟังพี่น้องไปไปเอาว่ามาใหม่ๆนะครับได้โอกาสก็ลองเพลงหนุ่มแมนเฝ้าเพจงานนะครับก็เลยครับมาลองเพื่อสิส่งความสุขไปสำหรับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับหรือว่าสิบ่อยพลาดชีต่อไปอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสุดท้ายนี้ให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนทุกคนครับผมรับโดยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกทุกท่านครับผมนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ